ใช่ปะแฟมาโอเคโอเคเล่นง่ายงั้นลง่ายเลยกัน่ะเฮ้ยปืนไม่ต้องเยอะนะเว้ยปืนบนรถไรปตีก็ลงอโอเคเล่นเท่าไหร่ไว้สุภัทมึงหเล่นเล่นเรย็นนะใจเย็นนะคุเท่าไหร่เล่นหลังไฟอไม่ได้คุยในคุยในเกมคแล้วันกมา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 ม้ามมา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 มมาม เอ้าตรงนี้เลยเอาข้างหน้ามึงมึงดันข้างหน้ามาลงรถเลยมึงดันข้างหน้าแล้วมาลงรถเลยเล่นแบบแฟมดิเอเยี่ยมึงเล่นแบบพละไม่ไม่ไม่แต่แต่มันขึ้นตึ้งได้นะได้ยินเสียงผมป้าชุดามนะที่ชุดามทะู้ที่ชุดามทะลไปไหมทะลุรุ้ไปไหมกว่าไม่ได้ยินไหมได้ยินไหมตอนเนี้ยไอโอตกแล้วไอโอตกแล้วครับได้ยินเป็นตกแล้วเป็นตกแล้วขอวเขาโอ้ยได้ยินยี่ป้าโอเคโอเค ไม่ถ้าเราเล่นน่ะเขาปีนขึ้นตึกเราเสียเปียบมึงเห็นรถรถข้างหลังห้อยลัเป้าวันสอันเนี่ตอกตอกคตอกเรามันมาเนี่ยรอมารอมาลงรถก็ได้มั้งมึงลงรถก็ได้มาเรอมารอมารอมาเนี่ยเออรอรต้องชนก่อนอย่าลงเสียเปียบมันมันจะลงนีอย่าลงไม่ยกไมเบยกไม่ได้ไม่ได้เอรถกีบอเอาบีเาเอาบีบอดเบีอัดเอาเอาบเอาีัเเอาบีบเีอดเอาาีอาอเอดเี 打！打！

สตาปิมปิดตัวชุบปิดตัวชุบปิดตัวชุบสตาปิมีปิดตัวชุบสตาปิมีปิดตัวชุบชุบเพื่อนด้วยสตาปิเพื่อนด้วยชุบเพื่อนด้วยสตาร์เพื่อนด้วยสตาร์ชุบเพื่อนสตาร์ชุบเพื่อนสตาทำไมสาบัตุ้อะเติร์้เติร์้เติร์เลนาขวาปุบเลยขด้วยแป๊เยขวาดนตุ้ตุปตนตุม้ตน้ปอ

ไม่ตายไม่ตายนะนอนอยู่ไม่ตายนะยังชิ่วควน่าจะเกิดแล้วนายจะเกิดแล้วสวยตายสเลยุบตนี้ชกตีชตต่มีใครชกทล่ล้มล้มยังไม่ตายนะผมลยวะเด็ูไูไปไปดูดูไปดูไปไปดูไไปดูไยดูไปดอไปดดูไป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 ดูดูไดูดููดูดีดูดไไปปไปูไปไดูไูไปได ทำอะไรเนช่วงเนี้ยพี่ตีไปเยอะจัดเลยครับหน้าไฟแต่ไม่มีใครชุกพี่นะครับขอบคุณกนมากเลยชุบมึงขึ้นมาแล้วจุกไม่เห็นเหรอมันเยอะมาเลยยับมาตรงสีแยกมายัมาสแยกไม่แยกไม่แยกกดเฮดเด้งศพให้หน่อยนะเพื่อนมันปุ่มมันไม่ชินอ้อไอ้ออะไรนะบางีศนยมาี่ขยัมาที่หางยาวแล้วไอ้ดรอยับมาเอาจัดแฟมแฟมแฟมหางยาวมากเราเล่นมาเลยเราตับแยกตับแยกตับแยกตัแยกตับแยกตับแยกตับแยกตัแยก

มรวระวังนช่วหน่วหนนี่ต้องการตายเยอะนะต้องการตายเยอะต้องการตายเยอะตายเยอะตายเยอะนะไม่ตายไม่ตปดตายไปไม่ตายไม่ตายผมไม่ตายไม่ตายนะตายตะกเะาชงวัวตายได้ก็เยอะตายได้ก็เยอะตายได้ก็เยอะตายเยอะต้องตายดีว่าช่วหน่อยช่วหน่อยช่วยหน่อยตาตาเสียงจะหายตาช่วหน่อยเฮ้ยอการ้งเขาดินเยอะแล้วเขาดนเยอะแล้วเขาดนเยอะ

สตาร์ชุมบหน่อยขรัสตาร์จุ๊้จุคนนี้จุบจุจุบจุบหน่อยอย่าห่วงเล่นอย่าห่วงเล่นมึงปล่อยให้มันตีมึงไปเลยตายตายตายอายเยอะจัดเราเกิดเยอะเลยฮะเราเกิดเยอะชุ๊บจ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 ุยบาุ๊บ โอ้ยโทษดนตาตชุมไล้ดิเปลี่ยนมีดเลยดิต่อตาเยีราเแล้วเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเลยเปลี่ยนมีดเลยลี่มาปิดมาปิดตัวชุดนี้ตัวชุดนี้าชุนตัวเราเตือนเพื่อนเราเตือนตใส่ไชุยู่่ชุยูไม่มีใครสวยเพื่อนต้องเล่าตาเยตาเยตาเยอะตาตีัวเพื่อนเยอะจัดเลย

เบตตายปะเตายปะเดี๋ยวเดี mm ๋ยวช่วยเหน่อยเดียววช่ห่อยช่วยต่อชวยต่อตาเปยงของมีเออเปไอยชุบชุบแล้วชุบแล้วตาตาตายหมดเลย่วยเพ่อนนยตาชวเพื่อนไม่ปล่อยเลยรไม่มีีพี่อะเฮ้ยสวยสวยวยคขับเลยี่เห็นนะอีาลียวผ่าเย่าคอไฟยังงวดะ ไอแยกูตีหัวใครขออภัยชุบเพื่อนด้วยเป๊บกูตีหัวเพื่อนอ่ะไอโดไอโด้ไอไ้ไอไงวะไออย่างกากอ่ะมอหน้าที่ตัวเองดิผกูเห็นมึงไปตีกับเขาเพื่ออะไรอ่ะมึงหน้าที่มึงคือชุบเพื่อนอย่างเดียวเลยโอลี่ชุบไอ้ฟาดเออเจนเจนฟังมือด้วยแล้วมึงเจนฝีมือมึงไม่ถึงเจนเหมือนเนิร์ดมึงเจนเจนมึงมึงอย่ากมึงต้องฟังอย่าทำลายยอะมาแล้วเขาเซตสี่แยกแล้ว แล้วแก่ก่กชแล้วมือลืมแฟมเล่นแบบไหนเข้าไปดิมอใหญ่มันมาดิการล้นชนล้ไปไ่ตรงกลางไ่ตองกลางเล่นตเราผิดเราผิดเราผิเราผิดเราไลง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 ลองลอ

โอเคสตาชุบเพื่อนหน่อย้ยชุบเพื่อนชุบเพื่อนสตาชุบเพื่อนสตาชุบเพื่อนชุบเพื่อนสตาสตาชุบเพื่อนสตาชุบเพื่อนนี่สตาชุบเพื่อนนี่ชุบเพื่อนชุบเพื่อนเยอะสตาชุบเพื่อนหน่อยสตาสตาชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยสตาชุบเพื่อนหน่อยสตาชุบหน่อยสตาชุบหน่อยสตาชุบหน่อย

พี no part, oh, ่พี่เองจำพี่ไม่ได้เลยตายตายตายกูตายกูตายสตาชุบเพื่อนเยอะสตาสตาชุบเพื่อนสตาชุบเพื่อนสตาชุบเพื่อนเยอะสตาชุบเพื่อนตาชุบเพื่อนเยอะสตาชุบเพื่อนเยอะยวยวเกิดโผลมึงมึงเปลี่ยนเป็นหมัดของมึงนะต่อยขัดกันนะเปลี่ยนเป็นหมัดแล้วต่อยขัดอะสาชุบ่อตชุเพื่อนตชุเอตชุบเพื่อนสตาชุบเพื่อนสตาชุบนชุพ่อตาชุ่อตชุเพื่อนตชุพอตชุบอตชุอตชุบ่อนชุบเพื่อน คนไม่รู้เป็นเสียงผูไม่กันผู้ต้การต้องการช่วยเหลืต้องการช่วยเหอก็พอต้องการช่วยเลือก็พอต้องการวยเหลือกพตารชวยเหือ

ยาย้ายายรับแกะไหนหนอ๋อโดนยิงเกิดแล้วไอ่วยจัดเลยเรื่จัดเนาะจุ่มไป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 จุ่ไปจุ่ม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 ไปจุ่ไปจุ่ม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 ไจุ่มไปจุ่มไป ไอ้ไอคอนอยู่ไอ้นี่นี่ตกรถอ่ะเกิดเกิดเกิดเอ้ตายเนเล่นปีไล่เลยชะตาชุบเนี้ยชะตาชุบเลยชะตาชุบเล้ยชะตาชุบเลี้ยชตาชุบเ้ชตาชุบเลีชะตาชุบเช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 ตชุบเชตชุบเชตชุบเ

มันยืนนิ่งโดนอีโบอ่ะไอ้กี่บินแล้วเนี่ยไม่กดซ้อนยืดเลยอ๋อมา